รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
삶이 힘들어도 끝까지 포기 마라. 하늘이 내 곁을 지켜줄 거야. 너의 발걸음이 힘겨워 소리내어 주저앉아 한숨 쉬어보지 마. 당당하게 하늘을 봐. 이제 시작일 뿐이야. 어깨 펴 내 안에 같은 내가 있어. 힘들어도 포기 마라. 너의 미래. 일어나 손을 잡아 세상을 가져.
사랑해 사랑해 너무 그리운 사람 나를 떠나버린 그 사람. 별거 아냐 난 말을 했지만 돌아선 순간 눈물이 났죠. 내가 뭐 그렇죠. 씩씩한 척해도 그대 없인 홀이 된 걸요. 그대 두 눈을 보면 늘 슬퍼 보였죠. 나를 떠나려고 그랬었나요? 차라리 날 차갑게 떠나지 그랬어요. 내가 미워할 수 있도록. 사랑해 사랑해 잊지 못할 것 같아.
ทำไมมดสีส้ม
อุ๊ยอุ๊ยลูกค้าใหม่ลูกค้า
ลูกค้าเราอ่ะ
ลูกค้ารายใหม่
ใช่แล้ว คุณน้องค่ะ
เออ คุณน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณน้องค่ะพวกคุณพี่เนี่ยมีครีมจะมานำเสนอขายค่ะ
สนใจไหมคะ
ครีมหน้าใสหน้าเด้งผิวขาวผิวเนียนได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ
สั่งตรงมาจากเกาหลีนะคะ
สนใจไหมคะสนใจไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณน้องค่ะไม่คิดจะชวนคุณพี่นั่งเลยเหรอคะ
สนใจไหมคะ
นั่งนั่ง
อ้าว
นั่งเลยนั่งเลย
อย่างนี้สิคะจะได้คุยกันได้สะดวกสะดวกค่ะ
ใช่
เป็นครีมของอะไรครับ
ตัวนี้ค่ะครีมป๊อปปูล่าค่ะสั่งตรงมาจากเกาหลีนะคะ ทาแล้วขาวโบ๊ะเลยค่ะ
เกาหลีเหนือหรือใต้
ได้ค่ะ
เกาหลีใต้ค่ะ ลองนะคะ เนี่ยเราสามารถแบบว่าพอทาปุ๊บเนี่ยจะผิวขาวเนียนเป็นสาวเกาหลีแท้ๆเลยนะคะ คุณน้อง
อ๋อแล้วคนขายทำไม ไม่เหมือนที่พูด
แหมคนขายก็แบบว่าก็ลองอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็กำลังทาบ้างค่ะ แต่ว่าก็ต้องเสนอของดีให้คนอื่นใช้ด้วยสิคะ เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขาวไหมขาวไหม
ทาปุ๊บขาวปั๊บเลยค่ะ
ขาวไหมคะ
อ๋อ
เป็นไงคะ
อืม
ว้าว
สนใจไหมคะ
สนใจไหมคะ
ตัวนี้ก็มีนะคะครีมหน้าเด้งค่ะทาปุ๊บเด้งปั๊บค่ะ ภายใน1 วันค่ะ
อ๋อหนึ่งวันเลยเหรอครับ
หนึ่งวันค่ะตัวนี้ก็1
ค่ะ
วันนะคะ คุณน้อง
พี่น่าสนใจน่าสนใจ
ทาวันนี้พรุ่งนี้เห็นผลค่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะคะ 3,500 คุณน้องไม่แพงเลยค่ะ
แม่ง
นำเข้าจากเกาหลีแท้ๆนะคะ คุณน้องค่ะ
ถือว่าถูกแล้วนะคะ
ปกติเนี่ยถ้าขายในเกาหลีเนี่ยเขาขาย 5,000 เลยนะคะ เรานำเข้ามาเนี่ยแต่ว่าเรามีส่วนลดไงคะ สนใจไหมคะ สนใจไหมคะคุณน้อง
ว่าไง
ตัวนี้ก็ตัวนี้เนี่ยแค่2,000ค่ะ 2,000 2,000
ก็น่าสนใจนะ
2,000
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็มีนะคะครีมแว็กขนค่ะ แว็กปั๊บเนียนปุ๊บเลยค่ะ
วัดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขนได้ทุกส่วนเลยค่ะ
อ๋อ
ที่ไหนมีขนเนี่ยคุณน้องสามารถแว็กได้หมดเลยค่ะ
โอ้
สนใจไหมคะคุณน้อง
พอดีมีที่หนึ่งอยากแว็ก
ตรงไหนล่ะคะ เอาไหม
เฮ้ย
เอาไหมคะเอาไหมคะ
โอเคครับ ควักเลย
จ่ายมาค่ะเอาหมดนี่เลยใช่ไหมคะ
อืม
วันนี้เลยไหม
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
โหลดเนาะเจ๊เนาะหมดนี้น่ะ
ร้อยค่ะปกติ 7,000คนหรือ6,000ค่ะ 6,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
คุณน้องค่ะ ใช้บริการได้นะคะคราวหน้าโทรมาเบอร์นี้เลยค่ะ นามบัตรนี้นะคะ ถ้าคุณน้องต้องการอีกนะคะ1 วันเห็นผลแน่นอนเลยค่ะคุณน้อง
ติดปั๊บเลยค่ะรับเสมอเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ
บัตรสมาชิก
ค่ะ คุณน้องค่ะคือว่า
ค่ะ
คุณพี่ก็ต้อง ได้ไปขายที่อื่นต่อค่ะคือว่ามีคนโทรเข้ามาสั่งเยอะมาก
อ๋อครับผม
ค่ะคุณพี่ต้องไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
โอกาสหน้าโทรมานะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปลองใช้ดูครับ
ค่ะ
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 จบ
นี้เรา
외톨이야
เข้าใจป่ะ
เฮ้ยแกฉันไม่เข้าใจเลยอะแกคณิตบ้าบออะไรก็ไม่รู้ sin cos tan อะไรฉันยังไม่รู้จักความหมายเลยมันเอามาทำไมอ่ะแกแล้วคนคิดอ่ะเขาคิดมาทำไมแล้วมันใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมแก
เรื่องแค่นี้ไม่เข้าใจ เวลาเรียนอะ คิดอะไรอยู่ครูสอนไม่ตั้งใจฟังเลยใช่ไหม
ก็ตั้งใจอยู่นะแกฉันก็แค่หลับนิดหน่อยเองก็ไปหาพี่โยฮาวาสุดหล่อของฉันนิดหน่อยเองอ่ะแก
เฮ้ยยองฮาวาซีเอ็นวูใช่ป่ะ
ใช่แล้วแก
เฮ้ยวงนี้ฉันชอบมากเลยแก
สวัสดีค่ะคุณน้อ
สวัสดีค่ะ
ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือว่าพวกเราเนี่ยมีครีมนำเข้าจากเกาหลีแท้ๆมานำเสนอขายค่ะ
เออ นั่งลงก่อนค่ะพี่นั่งคุยกันนั่งคุยกัน
นั่งลงค่ะพี่คะ
ยังไงเหรอคะ
นะคะ อันนี้นะคะครีมทาหน้าขาวค่ะทาปุ๊บขาวปั๊บเลยค่ะสไตล์เกาหลีเลยค่ะ
อยากลองดูไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูนะคะ
ค่ะ
แบบว่ามันจะขาวมากๆเลยนะคะคุณน้องแบบเหมือนสาวเกาหลีแท้ๆมาเองเลยค่ะ นะคะ
โอ้
ขาวไหมคะขาวไหมคะ
โหขาวเวอร์แก
แก ขาวอ่ะโอ้ ขาวจังเลยอ่ะ
สนใจไหมคะ
น่าสนใจไหมคะ
กี่บาทคะ
ไม่แพงหรอกค่ะ2,500
เอ๊ะ
2,500ลองใช่ไหม
ตายแกไม่ไหวอะแก
เนาะแพงอ่ะ
คุณน้องขา
ค่ะ
ครีมหน้าแดงก็มีนะคะ
หน้าเด้ง
สรรพคุณสรรพคุณ
อ่าค่ะ
ใช้แล้วนะคะทาขาวทั้งขาวทั้งแดงเลยค่ะสไตล์เกาหลีอีกแล้วค่ะ
กี่บาทคะ
ไม่แพงหรอกค่ะ1,500ค่ะ
1,500
ค่ะ
แก 1,500บัตรคอนเสิร์ตใบหนึ่งเลยนะ
เฮ้ย ใช่แกไม่ไหวอะแก
แพงไปอ่ะ
ฉันว่าไปหาสามีอยู่คอนเสิร์ตดีกว่าแก
น้องขา
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีนะคะเราภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะทีนี้นะคะเราจะนำมาสามารถแบบ
ซันเกียร์เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะคุณน้องเราเอามาแวะขนค่ะ
ว้าว
แว็กปุ๊บเนียนปั๊บค่ะไร้ร่องรอยเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
คุณน้องสนใจไหมคะสนใจไหมคะ
กี่บาทนะคะ
ไฮโซ อ่ะ
กี่บาทอันนี้
ไม่แพงหรอกคุณน้อง 2,300 ค่ะ
2,300
แพงมากเลย
ทำไงดีอ่ะแกไม่ไหวเลยอ่ะ
แก
คุณน้องขา
คะ
เรามีครีมนำเสนอหลายอย่างเลยนะคะทั้งครีมทั้งแป้งทั้งอะไรสารพัดเลยค่ะ
อันนี้ก็มีค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะพี่ แกถ้าของมันดีจริงอ่ะฉันว่าคนเขาก็ต้องขาวกันทั้งประเทศแล้วแหละว่าไหม
ใช่แกทำไมคนขาวเอ้ยคนขายเขาไม่ขาวเลยอ่ะแกทั้งดำทั้งเตี้ยแกฉันว่าเหลื่อมละอาตรงนี้แหละถ้าสมมติว่าคนขายเขาใช้นะขาวหมดแล้วแหละแก
คุณน้องคะ
ฉันว่าคะ
นินทาคนขายหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะปรึกษากันว่าจะซื้ออะไร
อ๋อ ค่ะ
สรุปสนใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนใจไหมคะดีทุกอย่างเลยค่ะ
ดีนะคะของดีค่ะมีคุณภาพ สั่งตรงจากเกาหลีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เราลดให้ 10% เลยนะคะจาก 2,500 เหลือ 2,400 ค่ะ
ค่ะสนใจไหมคะ
เออ
เอาไง
เออ
สนใจไหมคะ
คือ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์เลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณน้อง
ค่ะพี่คะเก็บตังค์ไปคอนเสิร์ตค่ะ
รับบัตรไว้ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าสนใจติดต่อเนี่ยนะคะโทรมาตามเบอร์นี้เลยนะคะ
ค่ะเออเดี๋ยวถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะพอดีว่ามีเรียนนะคะ
ใช่ค่ะพี่คะ
อย่าลืมติดต่อมานะคะคุณน้อง
ค่ะคุณน้องอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะ
อย่าลืมติดต่อมานะคะ
ไม่รู้อะไรเด็กพวกนี้
เด็ก
ไม่รู้จะของดี
ใช่เลยอุตส่าห์นำเข้าจากเกาหลีแท้ๆมาให้ไม่จักของดีเลย
ใช่ ป้าไปขายให้คนต่อไป
เฮ้ยแกว่าเฮ้ยเจ๊
โอ้ย นี่ครีมใหม่ที่เพิ่งซื้อมา
ไหนไหนไหน
กล่องสีชมพูหวานเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวเรา ลองทาให้
เฮ้ยมันดูขาวขึ้นไหม
อืมก็ ไหนไหน อืมก็ดูดีดูดี
เฮ้ยตัวเองทามั่งดิ
ไม่จำเป็น
เดี๋ยวไปรัวรัวรัวไป ขาวขึ้นปะ โอเคเลย
ชิมไงวะ
เห็นเขาบอกเห็นผลวันสามวันอะไร
อืม
เดี๋ยวถึงนั้นพรุ่งนี้คอยดู อ้าย
ไม่
เมื่อคืนฝันดีไหมแก
เออก็ฝันดีนะ
เฮ้ยฝันอะไรฝันดีฝันเปียกก็เปล่า
เฮ้ยบ้าเหรอ
นี่แหละค่ะคือผลจากการหลงเชื่อคำโฆษณาที่กล่าวเกินจริง โดยที่ผู้บริโภคไม่มีความรู้ในการเลือกใช้สินค้าและบริการค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับข้อปฏิบัติของผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการนะคะ 1. ผู้บริโภคต้องตรวจดูฉลากของสินค้า 2. ผู้บริโภคต้องสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้า 3. ผู้บริโภคต้องศึกษาเงื่อนไขหรือข้อจำกัดของสินค้านะคะ 4. ผู้บริโภคต้องร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบคุณภาพของสินค้า และปริมาณของสินค้าค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ ผู้บริโภคต้องอย่าด่วนเชื่อคำโฆษณาของสินค้าหรือบริการค่ะ
ค่ะสิทธิผู้บริโภคนะคะ ข้อที่ 1 สิทธิที่จะได้รับข่าวสารทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้อง และ เพียงพอเกี่ยวกับสินค้าและบริการค่ะ 2. สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าและบริการ 3. สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ 4. สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา 5. สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายค่ะ
ค่ะสำหรับทีมของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
자 이제 알았어 왜 늘 아쉬워하고 때론 미워했는지를 널 사랑했던 거야 더 이상 감출 수 없어 그 말을 전해줘 butterfly.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵.
그녀를 지켜라 날 잊지 못하게 내 님이 계신 곳 끝까지 간다.
아이스크림 사랑 두근두근 상상 달콤한 설레임 살살 녹아들어 행복한 순간 빠져드는 이 맛 다가와 느껴봐.
아이스크림 사랑 두근두근 상상 달콤한 설레임 살살 녹아들어 행복한 순간 빠져드는 이 맛 다가와 느껴봐 My sweetest love.